พี่น้องท่านผู้ชมบ่าวภูไทบ้านแวงเลาะ มาเบิ่งน้ำตก ถ้ำโสดา พี่น้อง อยู่บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ลงมาจากนี่แหละครับ บันไดนี่แหละสำนักที่พักสงฆ์นะครับ มากะไกลเติบอยู่ครับ เนี่ยเห็นแล้วจุดหนึงครับเป็นจุดแรกเลย ในน้ำตก นี่เป็นต่อมาจากภูเขาแต่ เจอหินพุ่นนะครับเนี่ย จุดแรกแล้วนี่ลงไปนี่ครับ น้ำไหลส่วนฝนตกแห้งก็ สอบถามทั้ง แม่ค้าเพิ่นว่า การที่ฝนตกแห้งก็แห้งครับ นี่มันมีแห้งมาเลยครับเดี๋ยวเลาะลงไปครับ เลาะไปตามแนวถ้ำนี่ครับเห็นไหมพี่น้อง แนวถ้ำนี่เพิ่นเขียนไว้ก็ประมาณจักเมตรว่าถึง200-300 เมตรพุ่นนะครับนี่ ครับ หน้าผาก็สูงด้วยครับพี่น้อง กงไม้ เกิด รอบที่ทางมีแต่ภูเด้อครับในรออันนี้มันนี้ครับ ป่าภูเขาลำเนาไพรทั้งหมดนี่ เบิ่งความงามของน้ำตกครับ แล้วเป็นน้ำย้อยครับเป็นน้ำย้อยลงเนี่ย เป็นน้ำย้อยลงได้ครับ เขตต้นน้ำลำธาร นี่เห็นนะจุดที่สองครับนี่ ใหญ่ขึ้นมาเด้ ตกกันหน้าผาสูงครับพี่น้อง น้ำย้อยลงมา น้อยไหลเด้ ไปผมก็ สูงคนได้อ่างไว้ครับไม่อ่าง รองรับ ไว้ใช้ นะครับ ยาลงมาตามหน้าผานะครับ ยาลงมาเย็นสบายสบาย ไม่ได้อ่างไว้ นี่จุดที่สองครับ เดี๋ยวไปเบิ่งจุดที่สาม มีจุดที่สามตรงแล้วพอใหญ่ใหญ่นะครับ ทางยางกัน ไปถามครับขึ้นขี้บิงเนอะภาษาภูไทยว่าขี้บิง บิง คือเจแล้วนะครับค้างคาว คนไทยว่าค้างคาว <laughs> ผู้ไทยว่าบิง <laughs> นอนปิ้นโหลงเนี่ยพี่น้องเคยเห็นอยู่ บิงนอนมีนี่นอนแบบปกติเด้ นอนปิ้นโหลง <laughs> เออ ให้เจอชาวลั่น มาไกลนะครับทางโค้งหลายๆพี่น้อง ตามซอกขึ้นมาตาม ภูนะฮะเฮ็ดทางขึ้น ทางสะดวกอยู่ครับพี่น้อง สะดวกสบายอยู่ นี่ทางไปครับ เอ๊ะ เพิ่นก่อเจดีย์ไว้นี่ พี่น้องมาเบิ่งเห็นก่อเจดีย์น้อยๆ เอาไว้ครับ ผมก็สอบถามมาอยู่ครับว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อนี่ เฮ็ดจั่งเฮ็ดไว้เพื่อ อาจจะเป็นแก้เคล็ดแก้นั่นนะครับ พี่น้อง ความเชื่อ แก้ปวดขาแข้งขันหา นะ ทางไปนี่ น้ำตกถ้ำโสดานี่ ต้นน้ำลำธารห้วยพุงพี่น้องเอ้ย ห้วยปุง ห้วยพุง นะ เห็นแล้วครับ นะ งามนี่ เขตฝนแห้งเลย ไหลแห้งครับพี่น้อง ดูเลย นี่คือถ้ำ ก็คงจะเป็นถ้ำโสดานะพี่น้อง ไม่ได้ครูบาเนี่ย ได้ครูบามาจำวัดอยู่นี่ นี่ อยู่นี่เด้ ไปทางหน้าครับ มีกุฏิครับ นี่น้ำตกครับพี่น้อง น้ำตกจากหน้าผาเลยครับพี่น้อง แถวยาวไปพุ้นนะครับ ยาวไปทางหน้าพุ้นละ ตกลงนี้เป็น อ๋อ ฝนมีแฮง มันก็ตกมีแฮง เห็นว่าน้ำตกถ้ำโสดาครับพี่น้อง เบิ่งไปรอบ เบิ่งทิศทางก่อน เริ่มตา มาอีกคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งเนี่ย ลงทางคลิปเรียวครับ คลิปเรียว คลิปติ๊กต็อก นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวถ้ำโสดา จะว่าอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ครับ ทางแยกบ้านโนนสมบูรณ์มานี่ก็ประมาณจักกิโลนี่ ประมาณ 5-6 โลแล้วเข้ามา นี่ครับ เนี่ย มันจะตกลง จะพูดหลังภู หลังเทิงภูครับ มาไหลลงมา แล้วไป ครับ ถนนหนทางก็สะดวกสบายครับ มาได้สบายสบาย บ่าวผู้ไทยก็ไม่เคยมาเลย เห็นแต่ป้าย เห็นแต่ป้ายก็เลยเบิ่งแต่สิเจอไปฮอดเบิ่งก่อนนะ ว่า <laughs> ไปได้คลิปพี่น้องเบิ่งฮอดละครับ บัดนี้ฮอดละ ถ้ำโสดาแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย ช่วยเจอกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ บ่าวภูไทหาคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง ครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ